ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง กับ ช่องรถไถมือสองเคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ครับผม วันนี้กลับมาเจอ อ่ารีวิวนะครับ การ ทำงานจริงโอ้เดินตามไม่ทันครับผม ตัวนี้เป็น เดี๋ยวเดินตามรอยไถ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอช ยู เอช นะครับ เล่มปีหกห้าที่เกริ่นเอาไว้นะครับ ว่าจะเอามารีวิว ไถนาจริงให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ นะครับ ก็มาแล้วครับผม เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอช ยู เอช เล่มปีหกห้า สองร้อยชั่วโมงครับ วันนี้ออกมาไถนาแล้วครับผม เดินตามไม่ทันครับ <laughs> วิ่งเกียร์ไฮหนึ่งครับโชเฟอร์มือใหม่ด้วยนะครับให้ลูกชายขับนะครับอ่าม อายุสิบหก ย่างสิบเจ็ดครับมสี่ขึ้นมห้าครับ นะครับเป็นโชเฟอร์มือใหม่ครับ อ่าขับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับอ่าก่อนรับชม ขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อ เอฟ ซี จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับที่ทางเราได้อัปเดตลงไปนะครับซึ่ง เคสแทรกเตอร์นั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสอง นะครับมีให้เลือกมากมายหลากหลายรายการ เหนื่อยเลยเดินไม่ทันครับ งานน้ำจะยาวหน่อย เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับสวยๆ เล่มปีหกห้าเดิมทุกจุดนะครับอ่าตัวนี้นะครับจะได้อุปกรณ์ใบดันผานพรวนนะครับเป็นตัวติดรถมาเลยครับ นะครับอ่าเป็นผานหกนะครับ เป็นผานหก ตราช้างใบดันตราช้าง นะครับสวยๆเลยนะครับโชเฟอร์มือใหม่ คนถ่ายคลิปเดินตามเลยครับโทษที <laughs> ออบแดดก็ร้อนมากครับผม อ่าช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงพอดีเลยครับ นะครับแดดร้อนที่สุดเลย นะครับเที่ยงตรง เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ สภาพสวยๆนางฟ้าเลยนะครับอ่าไถนาที่หนองกี่บุรีรัมย์นะครับผมรถใหม่โชเฟอร์ก็ใหม่นะครับอ่ามาดูกันนะครับอ่าคนอาจจะไม่คล่องครับแต่รถนี่แน่นอนเลยนะครับผม นะครับรถทุกระบบ นะครับ นะครับแน่นดีนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเดิมทุกจุดน็อตไม่เคยขยับสีเดิมสวยๆสองร้อยชั่วโมงเล่มทะเบียนพร้อมครับปีหกห้านะครับ อ่า ตัวนี้ อ่าเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์สองชิ้นเล่มทะเบียนพร้อมรถสองร้อยชั่วโมงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ครับผม เอาชมครับ โชเฟอร์อาจจะมือใหม่อย่างที่บอกครับไปตอนนี้วิ่งเกียร์ให้หนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เหยียบรอบมากเท่าไหร่ดูแล้วก็ นะครับมือใหม่ก็ค่อยๆไป เรื่อยๆครับเรื่อยๆนะครับ รถขับนิ่มมากครับผมเพิ่งลงมาจากรถเมื่อกี้นะครับอ่าลองขับได้สองสามรอบนะครับ โอเคก็ลงมาถ่ายคลิปนะครับให้ลูกชายขึ้นขับแทน เอ็ม หกสองสี่ศูนย์นะครับ ให้เดินเดินตามไม่ทันครับนะครับ ขนาดเหยียบไม่เร็วนะนี่ให้หนึ่ง อ่าพื้นที่นานะครับอ่าก็จะเป็นเขตพื้นที่อำเภอหนองกี่นะครับตอนนี้จะเป็นการไถแปลงนี้เป็นไถแปรนะครับไถรอบสอง ซึ่งรอบแรกไถไว้นานแล้วครับหญ้าขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็เลยไถอีกรอบนึงครับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปยืนจุดกึ่งกลาง นะครับจะได้ ไม่ต้องเดินนะครับซูมเอา เดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อน เดินลำบากครับเพราะพื้นที่มันไม่เรียบครับไถแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวนะครับ ขอให้ได้จุดกึ่งกลางแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายซูมให้ เอฟ ซี ได้ดู การทำงานจริงของ เจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ สวยๆ นะครับผม โอ้คลิปนี้เหนื่อยมากครับ <laughs> แดด ร้อนมากเลยครับ ปีนี้สุดยอดของแดดนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งโอเคจะได้ตำแหน่งแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะซูมนะครับ อ่า รถสภาพสวยครับอ่าจัดว่าเป็นนางฟ้า เอ็ม หกสอง อีกคันนึงครับน้องๆป้ายแดงครับรถสวยใช้งานน้อยครับสองร้อยชั่วโมง เล่มทะเบียนพร้อมนะครับเดิมทุกจุด ตัวนี้เป็นเกียร์ อ่า hydraulic shuttle นะครับก็คือแบบอ่าเดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมอ่าเหมือนพวกรุ่น เอ็ม แปดห้าเก้าห้า นะครับอ่าทีนี้เขาขยับลงมาทำตั้งแต่รุ่น เอ็ม หกสอง นะครับขึ้นไป เป็น hydraulic shuttle นะครับเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมเดินหน้าถอยหลังโยกได้เลย ว่าคล่องตัวมากครับ สำหรับเกียร์ประเภทนี้นะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ นะครับเดินหน้าถอยหลังอ่าก็สับเกียร์ได้เลยนะครับ คล่องตัวสูงครับรถใหญ่แต่คล่องตัว เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับเล่มปีหกห้า สวยๆเลยนะครับ ครับ นิ่มมากครับ เครื่องแรงดีเกียร์คล่องมาก ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ยินดีให้บริการ ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับผม ลูกค้าท่านใด เงินสดครบรับรถกลับบ้านได้เลยส่งฟรีสามร้อยโลนะเงินไม่พอคุยกันได้ครับมีไฟแนนซ์รองรับให้หรือเป็นสมาชิกธกส นะครับก็สามารถยื่นเรื่องผ่านธกสมาได้นะครับผมทางเราจัดทำเรื่องเอกสารให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับถ้าธกสนี่จัดได้เต็มเลยนะครับ นะแต่ถ้าเป็นไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้หกแสนห้านะครับ หกแสนห้าครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับอ่าส่ง หนึ่งถึงเจ็ดปีนะครับยาวได้แปดสิบสี่งวดนะครับอ่าดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ สวยๆ นะครับหรือถ้ามีเงินสดพอนะครับก็วางเงินรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผมมีส่วนลดให้ครับสำหรับเงินสดนะครับแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ขออนุญาตตามยอดที่แจ้งนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ สวยๆคันนี้นะครับผม นะครับถ้าซื้อรถใหม่ก็ต้องมีเงินเป็นล้านครับนะครับตัวรถอุปกรณ์ขนาดนี้นะครับแต่นี่ก็ save ไปหลายแสนนะครับ ก็อยู่ที่คุณลูกค้านะครับ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูครับ เป็นไว้เป็นทางเลือกนะครับรถมือสองเนี่ยนะครับคือถ้าท่านใดซื้อรถใหม่ป้ายแดงก็โอเคครับ เราได้รถใหม่ยังไงก็ก็ดีกว่ามือสองแต่ว่า ข้อดีของมือสองก็คือเราจะประหยัดเรื่องงบประมาณนะครับแล้วแต่ รุ่นแล้วแต่สภาพที่ลูกค้าเลือกนะครับซื้อรถมือสองก็ดูสภาพดีๆนะครับก็จะคุ้มค่ามากหรือถ้าสภาพไม่ดีเป็นรุ่นเก่าหน่อยก็เอาเป็นรถที่ปรับสภาพแล้วอย่างนั้นก็จะดีนะครับผมปรับสภาพนะครับคนเอาไปใช้ก็จะได้ ไม่ต้องเช็คอะไรมากมายเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาเช็คไปให้แล้วนะครับผมหรือเช็คไว้เยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าเจอรถสภาพใหม่ๆอย่างนี้ก็คุ้มมากครับนะครับแต่ราคาก็จะยังสูงอยู่นะครับแต่ก็ถูกกว่ารถใหม่แน่นอนนะครับแต่ได้สภาพใกล้เคียงรถใหม่ ก็เสนอไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดเงินพอก็อย่างที่บอกครับไปมือหนึ่งป้ายแดงที่ศูนย์เลยครับ นะครับแต่ว่าก็ใช้งบประมาณ เยอะกว่ารถมือสองแน่นอนนะครับก็พิจารณาดูตามความเหมาะสมตามหน้างานตามทรัพย์ตามทุนแต่ละคนนะครับแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกัน นะครับ เคเรสแท็กเตอร์นั้นก็ นำเสนอรถแท็กเตอร์มือสองรถไถมือสองนะครับไว้เป็นทางเลือกให้กับ เอฟ ซี ลูกค้าทุกๆท่านนะครับส่วนอุปกรณ์นั้นของเรามีทั้งมือหนึ่งและก็มือสองนะครับแต่ถ้าเป็นรถนั้นมีแต่เป็นรถมือสอง ครับมีแบบสภาพสวยๆแบบนี้ก็มีสภาพ กลางเก่ากลางใหม่ก็มีสภาพที่แบบ แบบถูกๆครับ <laughs> ต้องเรียกว่าถูกๆนะครับแต่นั่นก็ตามสภาพก็อย่างว่านะมีมีราคาถูกมากราคาถูกราคาพอประมาณราคา ราคาสูงราคาสูงมากก็มีครับนะแต่มันก็ว่ากันไปตามรุ่นตามปีตามสภาพต่างๆนะครับ เอฟ ซี ก็น่าจะเข้าใจเรื่องของรถมือสองนะครับมาดู เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับมาไกลอีกแล้วครับผม นะครับคลิปนี้อัดเต็มๆครับไปสักสิบนาทีนะครับให้ได้ชมกันยาวๆ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับใบดันผานหกตราช้างนะครับรถสองร้อยชั่วโมงครับสวยๆเป็นไฮดรอลิก shuttle ครับอ่าเกียร์คล่องมากครับเดินหน้าแปดถอยหลังแปด นิ่มๆเลยครับโชเฟอร์มือใหม่โอ้ แดดก็ร้อน โอ้โห ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถไถมือสอง นะครับก็แวะมาเลือกชมเอาไปไว้ใช้งานมาทดลองขับได้ครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ สวยๆคันนี้นะครับที่หนองกี่บุรีรัมย์เคแทรกเตอร์ นะครับยินดีให้บริการนะครับผม อ่า หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับเราก็มีไว้คอยบริการเยอะแยะมากมายนะครับเริ่มตั้งแต่รุ่นตอนนี้มีเล็กสุดก็ เป็น แอล สามสี่ เออแล้วก็มี แอล สองหก ครับ แอล สองหก เก่านอกคันหนึ่งราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับไถตัวรถผันหลังไถไถนาได้สบายๆ นะครับขยับขึ้นมาก็เป็นพวกสามสี่ สามหก สี่ศูนย์ นะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่แสนกว่าบาทครับสามสี่ สอง สอง ไอ้สามหกก็ขึ้นมาสองแสนกว่า นะครับสี่ศูนย์ก็เริ่มต้นที่สามแสนกว่านะครับแล้วก็เป็นพวกอ่า แอล สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าศูนย์นะครับอ่าสี่ห้าก็เริ่มต้นสองแสนกว่าบาท ขยับขึ้นมาก็จะเป็นรุ่น M นะครับก็มี M ห้าพัน เอ็ม ห้า เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม หกศูนย์ เอ็ม เจ็ดศูนย์ นะครับ เอ็ม หกสอง เอ็ม แปดห้า เอ็ม เก้าห้ากำลังมานะครับผมที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับมีไว้คอยบริการหลายรุ่นนะครับตอนนี้นะครับแปดห้าเก้าห้ากำลังจะมานะครับเจ็ดศูนย์ก็ไถนาอยู่รีวิวเมื่อเช้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสักช่วงบ่ายๆจะได้ไปไถร่วมกัน นะครับเอาไปไถด้วยกันสองคันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆรีวิวอีกรอบนึงครับ ในช่วงนี้ช่วงเที่ยงครับไถคันนี้แปลงนี้เสร็จก็จะไปแล้วครับ นะครับ อ่าก็ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาเป็นอย่างสูงเลยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเจ้า เอ็ม ยู หกสอง ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เอ็ม หกสอง ปะทะ เอ็ม เจ็ดศูนย์ ครับรอบบ่ายเดี๋ยวผมไปถ่ายให้อีกทีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมเจอกันคลิปหน้าครับเคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ